ก็ ทางมัสยิด ที่ บ้านกวนนะบ้านกวนบ่อแสน
ครับ
ก็จะรับทำมาให้ทุกตอนเย็น
อินชาอัลลอฮ์
นะครับ ทำมาให้
แสดงว่ามีพี่น้องเราที่บ่อแสนเนี่ย
ครับ
มาช่วยกันทำอาหาร
ช่วยกันทำอาหารมาส่งให้ทุกตอนเย็น
โอ้กี่วันมาแล้วครับเนี่ยที่ทำมา
ก็ เป็น10 วันแล้ว10 กว่าวันแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องชื่นชมนะพี่น้องที่บ่อแสนส่วนใหญ่น่าจะเป็นกำลังแม่บ้านใช่ไหม
ครับ ครับผม
ครับที่ช่วยกันแล้วก็มี ท่านกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพังงานะบางโกเริงสมุทรนะฮะก็มาประสานงานที่นี่ด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นคือโรตีฮะ นะเขาได้ทานโรตีนะที่นี่ครับมีอะไรอยากจะฝากไปถึงพี่น้องทั่วประเทศไหมครับ
ก็อยากจะให้พี่น้อง ช่วย
ครับครับขอบคุณมากครับ ฮัลโหล